ถ้าคุณย้อนเวลาไปสู่ Delta Force คุณจะเลือกฝ่ายไหน GTI นี่ไม่เลือกเลย ก่อนอื่น Haavk Industries ถึงแม้บริษัทจะชอบทำเรื่องไม่เข้าท่า ทั้งการทดลองมนุษย์ และกองกำลังส่วนตัว แต่การดูแลพนักงานนี่สุดยอดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Tempest หรือ O-Lady หรือแม้แต่ Layali Grove Haavk Industries ถือเป็นผู้มีพระคุณกับพวกเขา แม้แต่ครอบครัวก็จะได้รับการดูแลอย่างดี ให้คุณไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ถ้าเป็นในชีวิตจริง นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนหลายคนใฝ่ฝันหา เกียร์ของทหารชั้นผู้น้อยก็ดีกว่า Ahsarah โดยทั่วไป ในบริบทของ Delta Force ปืนในมือคือโอกาสในการเอาชีวิตรอด ถ้าคุณย้อนเวลาไปสู่ Delta Force จริงๆ Haavk Industry ถือเป็นตัวเลือกที่ดี ต่อไปคือ GTI ถึงแม้ทุกคนในทีมจะเก่งกาจและมีความรักใคร่ปรองดองกันมาก แต่ในสถานที่อย่าง Ahsarah GTI ถือเป็นคนนอก ไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม และมีจำนวนเจ้าหน้าที่ไม่มากเสบียงเพียงอย่างเดียวคือจุดพิเศษ แม้แต่ของกินของใช้ก็ต้องหาเอง ไม่ระวังก็อาจจะไม่มีอะไรกิน สภาพการเอาชีวิตรอดนี้ถือว่ายากลำบากมาก แต่สิ่งที่ทำให้รับไม่ได้จริง ๆ คือ แม้จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แต่กลับมีคนทรยศอยู่เบื้องบน ด้านเทคโนโลยีก็สู้ Haavk Industries ไม่ได้ ด้านทรัพยากรก็สู้ Ahsarah ไม่ได้ แม้แต่พ่อของอดีตเจ้าหน้าที่ดีวูฟก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ผู้เปิดโปงถูกจับได้ เพราะฆ่าคนทรยศระดับสูง จึงถูกไล่ล่าไปทั่วโลก การแข่งแย่งชิงดีภายในนั้นน่ากลัวกว่าที่เราคิดมาก การเข้าร่วม GTI ใน Delta Force ไม่ใช่ทางเลือกที่ชาญฉลาดเลย สุดท้ายคือ Ahsarah Collective เนื่องจากเหล่าหัวหน้ามีอาณาเขตของตัวเอง เราจะพูดถึง 3 คนที่ปรากฏตัวในตอนนี้ก่อน 1. คือ Toxic คนนี้ไม่แนะนำให้เลือกเลย พี่คนนี้สติไม่ค่อยดีเลย กลัวว่าวันดีคืนดีจะบ้า แล้วหันมายิงพวกเรา พี่ฮัมเมอร์ของเขาก็ถูก Toxic ฆ่าตายเหมือนหนูทดลอง นี่คือบทเรียนจากอดีต 2. คือรีอีสตัวแทนของเผด็จการทำงานโดยยึดผลประโยชน์เป็นหลัก ไม่มีหลักการ แต่ก็ดีกับคนของเขา ถือเป็นตัวแทนของหัวหน้าท้องถิ่น Ahsarah ที่ประสบความสำเร็จ เข้าไปพัวพันกับเรื่องร้ายๆทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครสงสัยมาถึงเขา แสดงให้เห็นว่าเรไอส์เป็นคนฉลาดมาก แต่ก็มีความเสี่ยงสูง ถ้า GTI และ Haavk Industry สู้กัน รถถังของ o l a d y ก็จะมาจอดหน้า Diamond Queen Hotel ในวันรุ่งขึ้น ในยามคับขัน รีสจะทิ้งโรงเตี๊ยมเล็กๆของเขาอย่างแน่นอน แต่ในยุคแห่งความวุ่นวายมีเพียงคนอย่างรีอีสที่แข็งแกร่งเท่านั้น ถึงจะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นรีไอซ์จึงสามารถเลือกได้ แต่ความเสี่ยงก็สูงเท่ากัน 3 คือไซยิดหัวหน้าที่ดีไม่กี่คนใน Ahsarah มีความภักดีและมีเกียรติ เป็นตัวแทนของประเทศชาติและประชาชน ไม่ได้เป็นศัตรูกับ GTI โดยตรง ในระยะยาว การพัฒนาในอนาคตจะดีมาก แต่สถานการณ์ปัจจุบันคือจนเกินไป ความจนของเขา รีสเองก็เคยพิสูจน์มาแล้ว ตราบใดที่สามารถอดทนในช่วงแรกได้ การเป็นลูกน้องของซาอิดก็เป็นทางเลือกที่ดี ถ้าทุกคนย้อนเวลาไปสู่ซาวจะเลือกฝ่ายไหน มาแลกเปลี่ยนกันในช่องคอมเมนต์นะครับ ผมคือเสี่ยวเจ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า